ຫັ້นแหละ คนที่ถามคนที่ถามสาวติ๊กว่าเป็นหยังอายุยังน้อยยังบ่อัน คือบ่ไปเรียนวิชาชีพแล้วก็แม่นถ้าสาวติ๊กสิไปเรียนก็ได้ทุกคนเอ้ยถ้าสาวติ๊กสิเห็นแก่ตัวสิเห็นแก่ตัวสาวติ๊กเอ่อถ้าสาวติ๊กสิไปก็ได้ แต่ว่าสาวติ๊กเลือกบ่เพราะว่าสาวติ๊กมีความรับผิดชอบกับผัวทุกคนเอ้ย เพราะว่าเราแต่งงานแล้วเรามีลูกแล้วสิหาผัวรับผิดชอบลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนส่งอ่า ส่งอันหยังจ่ายเงินทุกอย่างก็บ่ได้สาวติ๊กบ่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเออ สาวติ๊กเข้าใจอยู่คนที่เว้าแบบนี้คนที่คิดอืมเข้าใจอยู่ดอกคนที่ถามว่าคิดจั่งใดอืม คนที่คือว่าแหละ เพราะว่า เจ้าบ่มาอยู่ต่างประเทศเจ้าบ่ฮู้ดอกทุกคนเอ้ย เป็นหยังบ่ไปเรียนวิชาชีพอยู่ฝรั่งเศสแล้วเรียนวิชาชีพเรียนหยังก็ยากทุกคนทุกอย่างที่สำคัญก็คือเป็นประสบการณ์ สาวติ๊กเป็นคนต่างประเทศเฮาเป็นคนต่างประเทศทุกคนก็คือว่า เริ่มจากศูนย์ ก็คือเป็นจากเด็กที่ไปอันคือเด็กที่ไปเรียนอนุบาลนั่นแหละทุกคนเนอะไปเริ่มเรียนเว้าเรียนปากเรียนเขียนนั่นแหละเออ <laughs> ตอนนี้สาวติ๊กสาวติ๊กเว้าง่ายๆถ้าสิเปรียบเทียบระดับการศึกษา <laughs> ก็คือตอนนี้สาวติ๊กกำลังอยู่อนุบาลหนึ่งอืม กำลังอยู่อนุบาลหนึ่งปีที่สองว่าซั่นซะ บ่บ่ไปมัธยมบ่ไปมัธเอ่อหยัง มัธยมแล้วนะบัดนี้ลืมภาษาลาวแล้วบัดนี้ <laughs> สู บ่บ่แม่นมัธยมเด้อได้ เอาบ่แม่นบ่แม่นประถมเป็นอนุบาลยังอยู่อนุบาลแต่ว่าเป็นปีที่หนึ่งปีที่สองซะเนาะปีที่หนึ่งอะปีที่หนึ่งเออเข้าหาปีที่สองเพราะว่ายังอัน ยังเรียนอันเรียนนับเลขอยู่ <laughs> เออ โอ้ย แบบตอนนี้แล้วสาวติ๊กกำลังเรียนอันใบขับขี่แม่นบ่เอออันนี้แล้วก็ถือใบขับขี่ก็เป็นแบบใบเป็นเบิกทางหนึ่งแต่ว่าถ้า ถ้าว่าสาวติ๊กสิเฮ็ดก่อนก็ได้เพราะว่าตอนนั้น เฮ็ดก่อนบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าสาวติ๊กมีลูกเออสาวติ๊กบ่ได้คิดตอนนั้นจะบ่ได้คิดหยังว่าซั่นซะบ่ได้คิดหยังเลยเพราะว่าผัวเฮ็ดทุกอย่างว่าซั่นซะเออ ใบขับขี่ถ้ามีใบขับขี่แล้วก็เปิดทางหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามีใบขับขี่แล้วเราบ่อันนั้นหยังมันก็ใช้การบ่ได้ทุกคนมีใบขับ ใบขับขี่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบหลายอย่างอันนี้ผัวสาวติ๊กเว้าสาวติ๊กฟัง อันนี้คำนี้แล้วผัวสาวติ๊กเป็นคนสอนสาวติ๊กว่าใบขับขี่มาพร้อมกับความรับผิดชอบหลายอย่างบ่แม่นรับผิดชอบแต่ชีวิตของเจ้าก็ต้องรับผิดชอบอ่า ชีวิตคนอยู่บนท้องถนนทุกคนบ่ว่าบ่ว่าสิเป็นอันคนรถคันนั้นคนเดินทางสิเออหั้นแหละ แต่แบบนี้แหละสาวติ๊กกำลังเรียนกำลังเรียนใบขับขี่ทุกมื้อ ใบขับขี่ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับสิแม่นอ่าอิหยังวะ เป็นวิชาอิหยังใบขับขี่ บ่ช่างเปรียบเทียบเออ หั้นแหละเออเป็นหยังบ่ไปเรียนวิชาชีพบ่ต้องการเงินตอนนี้ตอนนี้ความฝันของสาวติ๊กทุกคนตอนนี้ณตอนนี้ เพราะว่าคนอารมณ์คือสาวติ๊กแล้วมันเปลี่ยนตลอดนะเออผัวจนเบื่อ <laughs> ผัวเว้าตลอดเป็นหยังเจ้าละอ่าเส้นขึ้นเส้นลง เส้นขึ้นเส้นลงว่าซี้นะ แบบอ่า <laughs> แบบผัวถ้าสิยืมเงินสติ๊กต้องเบิ่งอันหน้าสติ๊กนะอ่าต้องเบิ่งว่าสติ๊กอารมณ์ดีบ่สินะเพราะว่า ถ้าว่าอารมณ์ดีสติ๊กว่าโอเคสติ๊กสามารถเปลี่ยนได้อีกสองนาทีข้างหน้าสติ๊กสามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเป็นคนที่แบบฟับฟับสินะเป็นคนอารมณ์แบบเออ <laughs> บ่แม่นเอาแต่ใจดอกสติ๊กเป็นคน เป็นคนจริงจังอะสติ๊กเป็นคนจริงจังอะเออเวลาลิ้นสติ๊กลิ้นแต่ว่าอยู่ในหัวละจริงจัง เป็นคนแบบคิดอ่า สติ๊กบ่ได้เป็นคนคิดแต่แต่ทางบวกคิดทางลบแต่สติ๊กบ่ได้มาเผยแพร่สิ่งที่สติ๊กคิดสติ๊กบ่อยากให้คนที่มาเบิ่งสติ๊กอัน หนึ่งสติ๊กบ่มักให้คนสงสารเอออันนี้บ่มัก <laughs> นั่นแหละทุกคนเป็นหยังบ่ไปเรียนวิชาชีพก็คำถามนี้ก็ถือว่ามีหลายคนถามสติ๊กมาตลอดเพราะว่าบางคนเข้ามาติดตามมาก็ถามสติ๊กสินะเป็นหยังแบบทุกคนอัน หัวสติ๊กเฮ็ดเวียกแม่บ้านสิแม่บ้านนะสิทุกคนก็ถามเป็นหยังบ่ไปเรียนวิชาชีพมาฮอดฝรั่งเศสแล้วเป็นหยังเป็นหยังบ่เฮ็ดอาชีพที่ดีทุกคนแม่บ้านมันบ่ดีบ่ได้มันได้เงินเดือนเออเวียกหยังก็เงินเดือนอันระดับขั้นต้นก็เป็นเงินเดือนสมิกคือกันนั่นแหละเป็นคนต่างประเทศอย่าฝันหลายบ่ต้องฝันหลายดอกคนเอาไปเป็น step by step แม่นบ่ ภาษาลาวก็คือว่าเป็นขั้นเป็นตอนไปภาษาอังกฤษก็เป็น step by step ภาษาฝรั่งเศสเป็น étape par étape <laughs> ถึกบ่ถึกบ่ฮู้ <laughs> นั่นแหละก็คือคือว่าแหละเป็นหยังสติ๊กบ่ไปเรียนวิชาชีพก็คือว่าสติ๊กมีความรับผิดชอบแล้วตอนนี้แล้วเป็นแม่คนแล้วทุกคนเป็นแม่คนถึงว่าสติ๊กสิมาเฮ็ดคลิปวิดีโอสิเว้าแป๊บๆๆๆอะเสียเว้าคือแบบบ่มีจุดหมายปลายทางแต่ว่า ในความเป็นจริงสติ๊กก็มีอีกมุมหนึ่งที่สติ๊กบ่ได้มาโชว์ทุกคนฟังว่าสติ๊กเป็นแม่ของโลกสติ๊กคิดหลายสติ๊กมีความรับผิดชอบรับผิดชอบหลายแล้ว ถ้าสติ๊กสิไปเรียนหนึ่ง ผัวสติ๊กล่ะสิสิบ่ได้ทุกคนสิตาย เออเพราะว่าสิบ่มีคนช่วย หนึ่งไปส่งลูกไปถ้าสติ๊กอันตัดสินใจไปเรียนนะบ่ว่าสิไปเรียนสายอาชีพเรียนอันนั้นเรียนเรียนการโรงแรมเรียนหยังๆจังซี่นะเออ เพราะว่าหนึ่งสติ๊กมีแต่ไปเรียนทุกคน ไปเรียน มันบ่ได้เงินเดือนนะไปเรียนนะโอเคบางคนว่าโอเคไปเรียนรัฐช่วยรัฐช่วยบ่ทุกคนอย่าฝันช่วยมันบ่พอกินเออ แต่อีกอย่างสติ๊กกะมัน บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง อันนี้สติ๊กคิดแบบนี้สติ๊กบ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอันคนรอบข้างสติ๊กบ่ก็คือว่า อ่าบ่ต้องท่าให้ไผช่วยสินะก็คือว่าชีวิตสติ๊กที่มันอยู่อยู่ฝรั่งเศสทุกคนบ่มีไผช่วยอะบ่มีไผช่วยบ่ว่าสิเฮ็ดหยังคือสติ๊กเคยเว้าไปแล้วว่าแบบสติ๊กแบบสู้ทุกคนสู้ขนาดล่ะ มันก็ถึงบ่ขนาดสู้แท้ว่าเพราะว่าสติ๊กล่ะเกิดเป็นลูกแบบลูกสาวนาทุกคนเฮาเก่งอยู่แล้วสินะเฮาเก่งอยู่แล้วเฮาเคยอันคั่วไร่ถางหญ้าเฮาเคยเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮาเคยทุกข์มาแล้ว แล้วก็มาอยู่พี้แล้วมันก็ธรรมดาหมดทุกอย่างเฮาเคยผ่านมาแล้วเป็นลูกเป็นคนที่แบบอันเวลาเราเป็นเด็กน้อยเฮาเกิดแบบโชคดีที่พ่อแม่สอนให้เฮารู้ทุกอย่างสินะเฮาก็เลยแบบมาอยู่พี้แล้วมันแบบโดยเฉพาะเฮามาอยู่ประเทศที่มันพัฒนา พัฒนาแล้วว่าซั่นซะถึงว่าบ่แล้วก็อย่าก็บางทีก็พัฒพัฒนาแล้วประเทศเฮาเนาะก็สิเอิ้นว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศพัฒนาแล้วซะว่าซั่นซะ มันก็แบบการใช้ชีวิตมันเป็นขั้นเป็นตอนไปสินะมันก็เลยเออ ประเทศเฮายังอยู่ประเทศอีหยังตอนนี้ฮะดอยหรือว่ากำลังสติกก็บ่ฮู้คือกันนะลืมแล้วเด้ตอนตอนที่สติกเรียนหนังสือเอ่อสิบปีมาก่อนบ่สิบปีมาก่อนสิบปีมาก่อนเออสิบปีมาก่อนบ่เรียนหนังสือสิบปีมาก่อนก็ประเทศเฮาอันอยู่ประวัติศาสตร์เขาจะว่าว่ากำลังดอยเอ่อดอยพัฒนาสิบ่หรือว่ากำลังพัฒนาสติคิดว่าเออแต่ซุมื้อใช้คำหยังบ่ฮู้กันหั่นแหละทุกคนเอ้ยเฮาเฮ็ดเวียกเฮาก็ได้เงิน ตอนนี้ความฝันของสติก <laughs> บ่บ่เว้าจักเทื่อความฝัน ความฝันอยู่ในหัวของสติกณตอนนี้ก็คือว่าเฮ็ดเวียกถอนเงินไปเที่ยวลาวไปกินอาหารสติกคิดฮอดอย่างเดียวคืออาหารกับคิดฮอดพ่อแม่อยากให้พ่อแม่เห็นลูกเด้อสติกบ่ได้คิดสิไปอยู่ลาวดอกบ่ได้คิดสิไปอยู่ลาวเพราะว่าสติกมีชีวิตอยู่นี่ล่ะอยู่ฝรั่งเศสเป็นบ้านหลังที่สองของสติกเพราะว่าสติกบ่เคยอยู่ไสดนขนาดนี้สติกไปเวียงจันทน์ก็หนึ่งปีกลับไปบ้านสินะอันนี้เป็นบ้านหลังที่สองเพราะว่าอยู่นี่สิบหกปีแล้วเด้ทุกคนเออก็ก็เป็นบ้านหลังที่สองแล้วสติกก็มักใช้ชีวิตอยู่ฝรั่งเศสว่าซั่นซะมักมักความแบบความเป็นอิสระเสรีอะสินะเออบ่มีผู้หญิงผู้ชายบ่มีเอ้าผู้หญิงต้องเฮ็ดนั้นผู้ชายต้องเฮ็ดนี้สติเอ้าผู้ชายต้องรับผิดชอบนั้นอ้าวผัวต้องรับผิดชอบนี้เมียต้องมันบ่มีจังซั่นค่ะทุกคนแบบแบบนี้ล่ะ ทุกคนเท่ากัน แต่ก็เว้าบ่ได้ เพราะว่ายังมีผู้หญิงหลายคนยังมีเมียฝรั่งหลายคนที่มาแชร์ประสบการณ์ว่าถูกผู้ชายเอาเปรียบเดี๋ยวก็แม่นทุกคนเพราะว่าผู้ชายมันก็บ่คือกันก็คือเฮาผู้หญิงนั่นแหละสติกบ่ได้มีไผเอ่อสิว่าจังได๋ <laughs> บ่แม่นทุกคนที่คือสติกดอกทุกคนเออแบบมีฝรั่งแล้วบอกสติกซอกผู้สาวเอเชียเฮาสติกบ่ซอกเพราะว่าบางคนสติกบ่ได้ลงตัวเองบางคนเห็นสติกแล้วมักสติกว่าซั่นซะคิดว่าเป็นคิดว่าคนลาวแล้วสินิสัยคือสติกหมดบ่แม่นมันบ่เป็นจังซั่นนะแบบคือว่าแหละทุกคนเฮาบ่ไปสาวก็บ่ฮู้เฮาบ่เปิดหัวก็บ่ฮู้คือคนลาวแหละคืออันผู้สาวลาวแหละอ๋อสติกซอกอันพวกฝรั่งให้ได้ดูซอกแฟนฝรั่งให้ได้ดูอยากไปอยู่ฝรั่งเศสบางคนสติกบ่ฮู้ว่าเขาจะคอมเมนต์ประชดหรือว่าเขาจะคอมเมนต์แท้แต่สติกคิดว่าน่าจะอยากได้แท้หั้นแหละแต่เว้าแบบแกมประชดว่าอยากไปอยู่ต่างประเทศจังซี่นะทุกคน stop หยุดคิด <laughs> ชีวิตต่างประเทศต่างประเทศบ่ได้สวยหรูสติกซุมื้อนี้สติกรู้สึกแบบชีวิตคงที่สติกชีวิตสติกบ่ได้ดีอะสติกก็แค่ใช้ชีวิตเอ่อคือคนฝรั่งเศสซุมื้อนี้บ่ได้ดีก็น่าจะดีหลายกว่าต่ออ่าหลายกว่าคนอยู่บ้านเฮาหลายว่าซั่นซะเพราะว่าหยังสติกดีเวลาสติกกลับไปลาวเพราะว่าสติกเฮ็ดเวียกนี้สติกถอนเงินไปเที่ยวสินะสติกน่าจะมีชีวิตดีเฉพาะเวลาไปเที่ยวแต่สิแหละสติกไปเวียกโอ้ถ้าสิเบิ่งจากการแต่งตัวก็สิแหละทุกคนถ้าแต่งตัวเพราะว่ามันนำหนาวก็ต้องแต่งตัว เออ <laughs> เว้าอีหยังวะบ่มีหยังดอกเสียเซนเพราะว่ามัน อยากหัวคือคนบ้าทุกคน เพราะว่าโอ้ยมันโดนละที่สติ๊กบ่มีเวลาหายใจแบบนี้ทุกคน ทุกๆมือลูกมามาจะไปชามามาเขาอยากได้อันนั้นจะไปชาจะไปชาทุกมือทุกมือกันเลยมื้อนี้ก็เลยขอระบายได้ซะเออเอานั่งอัดคลิป เออ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลูกสิกลับมาฮอดบ้านแล้วสิบ่ได้กินข้าวบ่เป็นหยังเพราะว่ามื้อนี้สติ๊กอากินละเด้กินอะหยังวะมื้อนี้สติ๊กเอาอาหารไปเด้เออเอาอาหารไปกินอยู่บ่อนนี้กันแล้วก็เลยบ่ได้หิว ปกติละสี่โมงสติ๊กกลับมาฮอดบ้านปุ๊บสติ๊กหิวสิตาย แต่มื้อนี้สบายมีมีมีแฮงมาเว้ามาฝอย เออหั่นแหละทุกคนเป็นหยังบ่ไปเรียนอาชีพบ่เรียนดอก มันเสียเวลา อยากได้เงินตอนนี้เอออยากได้เงินแล้วก็เป็นอย่างนั้นบ่ซอกเฮ็ดเวียกดีเวียกแม่บ้านดีที่สุดสำหรับสาวติ๊กแล้วณตอนนี้ เพราะว่าสาวติ๊กเป็นคนบ่ได้มีประสบการณ์หลายสติ๊กจบ high school <laughs> จบมเจ็ดภาษาลาวเอิ้นว่ามเจ็ดภาษาอังกฤษก็สิเป็น high school แม่นบ่เออนั่นแหละ แล้วก็แบบมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็คือเป็นอนุบาล เพราะว่าต้องได้เริ่มเว้าเริ่มเขียน เริ่มนับหนึ่งก็แท้ก็แม่นอีหลีคือเรียนอนุบาลเรียนย่าง เออย่างใดโอเค ถือว่าเป็นอันเป็นคนเก่งซะเป็นเด็กอันหัน ถ้าสิว่าเปรียบเทียบก็คือสาวติ๊กกำลังเรียนอ่านเรียนเขียนเรียนนับเลขเออเรียนทุกอย่างเรียนก็บ่ว่าก็แบบคืออันบทเรียนอะไรมีประวัติศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์เออ อืม ติ๊กบ่รักบ่อยากเริ่ม ถ้าสติ๊กไปเรียนสติ๊กสิเริ่ม เริ่มหลายเกินไปเพราะว่าตอนนี้แล้วสติ๊กก็เริ่มเริ่มศูนย์แล้วถ้าถ้าสติ๊กไปเรียนสติชีวิตสติ๊กสิเริ่มอันศูนย์อันเลขศูนย์มาสินะลบศูนย์ไปสินะเสียเวลา เออ เพราะว่าลูกมีลูกต้องให้ลูกมีอนาคตดีสินะถึงว่าสิบ่ดีบ่ได้ perfect บ่ได้เฮ็ดให้ลูกมีชีวิต perfect แต่สติ๊กก็อยากเฮ็ดแบบดีที่สุดจังซี่นะเฮาเป็นแม่คนพูดนะเห็นบ่ความคิดดีบ่ทุกคน เออยี่สิบเก้าปีละอ่า ความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาะอืมอืมไปทุกคนคลิปนี้ฟอยยังสติ๊กสิไปซอกยังกินก่อนเนาะเพราะว่าสติ๊กคิดว่าตอนนี้พวกกำลังขับรถมาแล้วก็จากบ้านแม่ย่ามาหานี่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาที เดี๋ยวพัวกับลูกมาฮอดแล้วสิบ่ได้กินข้าวเพราะว่ามาม่า <laughs> เออไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย